คุณผู้ชมเมื่อกี้นี้อยู่ในห้องกับคุณนิกกี้ก็ได้พูดคุยถึงเรื่องราวความเป็นมาต่างๆนานานะคะ วิธีการใช้บริการคร่าวๆของทาง MeetNLunch แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะมาดูถึงเรื่องของระบบออนไลน์ของเขาหน่อย เพื่อที่ว่าถ้าใครสนใจตอนนี้เนี่ยคุณก็ดูไปด้วย ทำตามไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ก่อนหน้านั้นคือพอพักเบรกไปเนี่ยพอฟังเรื่องของการไปลงทุนที่ต่างประเทศ รู้สึกสนใจเพราะว่าช่องแนนก็เน้นการลงทุนเป็นส่วนมากด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่นถามในฐานะของผู้ประกอบการไทยนิดนึง พอตลาดตอนนี้มันเปิดสามารถแบบว่าไปทำงานกับประเทศเพื่อนบ้านได้ แล้วก็มี AEC เนี่ยตัวประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี
อืม
2558 ที่จะมีเต็มร้อยเนี่ยมารองรับ
อือฮึ
จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ยังไงได้บ้างสำหรับคุณนิกกี้มองอะไรเงี้ย
ค่ะมันก็คงสะดวกในแง่ที่เราสามารถไป train คนที่นู่นได้ง่ายขึ้นนะคะนิกกี้ก็จะส่ง manager ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์อินโดนะคะแล้วก็พนักงานที่คุมทางด้านออนไลน์อยู่ให้ไป train พนักงานที่นั่นให้มีคุณภาพเท่าที่เราหวังไว้นะคะ
อืม ค่ะ อืมจริงๆก็คือสามารถทำให้แรงงานไทยเนี่ยเขาไปทำงานที่นู่นได้ง่ายขึ้นพอถึงจุดนั้นก็ทำให้เราสามารถส่ง
ค่ะ
manager ตัวหลักของเราเนี่ยไปนู่นได้และที่เหลือก็ใช้คนท้องที่เขา
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
รู้สึกว่าแรงงานจะถูกกว่าเราด้วย เช็คหมดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ค่าครองชีพที่นู่นถูกกว่าค่ะที่ฟิลิปปินส์กับอินโด
เนาะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีก็คือพยายามบอกคุณผู้ชมหลายครั้งว่าพอตอนนี้ยุโรปเขากำลังแย่ใช่ไหมสหรัฐอเมริกาก็กำลังแบบไม่ค่อยดีจีนตลาดใหญ่เราก็ไม่ค่อยดีแต่เพื่อนบ้านตอนนี้เนี่ยเขาค่อยๆ up เนาะ
พัฒนากันใช่อืม
พัฒนามาก พัฒนามากจนบางธุรกิจเนี่ยนันพูดแล้วโหมันน่ากลัวคือคนไทยเริ่มก่อนแต่แบบพอเขาตามมาแล้ว
อืมค่าแรงเขาถูกกว่ามันก็จะทำให้ไปนำหน้าเราได้ค่ะ
ใช่ไหม นะค่าครองชีพด้วยค่าโลจิสติกทุกอย่างมันถูกเนอะก็ถ้าใครสนใจจะไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยอยากให้ลองศึกษาดูขนาดธุรกิจจัดคู่จัดหาคู่อย่างเงี้ยก็ยังสามารถไปได้จริงๆมันได้ทุกธุรกิจแหละ
อืม อืม
แต่ต้องศึกษาเรื่องของท้องที่พฤติกรรมผู้บ่ริโภคแล้วก็กฎหมายเขาให้ดีก่อน
ใช ใช่ค่ะ
อย่าไปแบบผิดกฎหมายนะมันไม่คุ้มนะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของตัวระบบออนไลน์ดีกว่า นะคะอันนี้เดี๋ยวจะลองเป็นคนหนึ่งที่จริงๆไม่ลองหรอกจริงๆก็อยากหาคู่นะคุณผู้ชม <laughs> อยากจะลองเป็นคนหนึ่งที่หาคู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ search เป็นชื่อแนนเพราะว่าไม่สามารถใช้ชื่อของ คนอื่นได้เพราะว่าที่นี่มีระบบความปลอดภัยของคนใช้บริการนะคะเดี๋ยวลองลงชื่อแนนลงไปนะเวลาว่าเวลาใครจะสนใจสมัครทำยังไงอะแนนโทรศัพท์ประมาณว่า
ค่ะ
0800000000 ไปแล้วกันนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ดูคิวด้วย
เราก็ใส่ไปตึ๊ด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  เบอร์โทรศัพท์อันนี้คือเป็นตัวที่ติดต่อเราได้
ใช่ค่ะเพราะว่าพอคุณแนนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่โทรไปให้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำว่าใช้เว็บไซต์ยังไง
คุณก็ใส่มาด้วย อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนะนำคู่เดทด้วยแล้วก็เหมือนกับตรวจสอบอะค่ะว่าคุณแนนมีตัวตนจริงๆ
มีไหมแบบว่าคนที่เข้ามาเล่นๆว่าไม่มีตัวตนจริงใช้ชื่อปลอมอะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าเล่นๆนะคะคือมันก็มีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็จะก้าวกันออกไปนะคะว่าโอเคถ้าไม่ได้จริงจังเนี่ยคือเราก็ไม่
ค่ะ
match ให้แล้วก็ไม่ได้ให้ใช้บริการต่อ
อืม ก็คือมีการ survey แล้วว่าสกรีนกันตั้งแต่เบื้องต้นเลยว่าสมมติว่าคนนี้มีการปลอมแปลงชื่อหรือว่าแล้วเช็คได้ปุ๊บเราก็ตัดทิ้งเลย
ค่ะเพราะว่าหลังจากที่คุณแนนกรอกข้อมูลแล้วเนี่ยค่ะเราจะให้คุณแนนอัปโหลดสำเนาบัตรประชาชนด้วยนะคะแล้วก็วุฒิการศึกษาสำเนาใบหย่าถ้าเกิดว่าคุณแนนเคยหย่ามาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
พอทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบอะค่ะเช็คว่ารูปที่อัปโหลดขึ้นมากับรูปในบัตรประชาชนเป็นคนเดียวกันนะ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือฮึพอเข้าไปในจุดนี้เสร็จแล้วต่อไปก็คือเรื่องของการ เริ่มบอกโปรไฟล์ตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ คือพอคุณแนนกรอกข้อมูลของคุณแนนเสร็จแล้วนะคะว่าคุณแนน
อืม
จบการศึกษาระดับอะไรนะคะแล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้างนะคะชอบทำอะไรในวันหยุดแล้วก็คนที่มองหาอยู่เนี้ยเป็นยังไงนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะขึ้นเป็นระบบ result ขึ้นมาประมวลผลให้ดูว่าคนที่ match กับคุณแนนเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะมีใครบ้างนะคะแล้วโปรไฟล์เขาเป็นยังไงแล้วเขาเลือกอะไรบ้างคุณแนนสามารถดูได้เลยว่าโอเคคนนี้ตรงกับที่เราต้องการไหมแต่ว่ามันก็จะมีขึ้นมาให้เลยค่ะว่าจาก100%คนนี้ตรงกับคุณกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อ๋อก็จะมีลูกค้าคนอื่นๆที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะขึ้นมาที่มันเขาทุกอย่างมีความใกล้เคียงกับเราสามารถ match กันได้
ค่ะ ใช่
แนนก็สามารถพอแนนได้ทุกอย่างลงระบบเสร็จปุ๊บ
อืม
ผู้ชายคนนี้มีอยู่ในใจแล้วเว้ยเห็นรูปแล้วชอบโปรไฟล์เขาโอเคมากก็มาบอกได้เลยป่ะคะว่าอยากเดทกับคนคนนี้แหละ
อืม อืม ค่ะคุณแนนสามารถกดrequest date ที่หน้าจอเว็บไซต์ได้เลยแล้วก็
อ๋อ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทราบเรื่องแล้วก็จะติดต่อคนที่เรา เลือกนะคะถามว่าเขาสะดวกวันไหนแล้วก็มีคน
อืม
request date มานะถ้าเกิดว่าเขาโอเคกับโปรไฟล์คุณแนนนะคะเขาก็จะตอบโอเคแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะนัดออกเดทให้
อืม อืม ถ้าพูดถึงข้อดีให้แบบพูด รายละเอียดรวมๆอย่างเงี้ยค่ะข้อดีของการที่เราใช้บริการตรงเนี้ยทำไมเราไม่ไปหาคู่เองตามสถานที่ที่เราเจอในสมัยก่อนก็ไม่ได้มีบริษัทแบบนี้ถ้าพูดจริงๆนะ
อืม อืม อือหือ อือหือ
พอมาถึงตอนเนี้ย มีตรงนี้แล้วข้อดีมันคืออะไร
จริงข้อดีก็เยอะนะคะ คือถามว่า ถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยมันเป็น first choice อยู่แล้วของคนส่วนมากนะคะ แต่บางคนเนี่ยลองตรงนั้นแล้วให้คนคนนู้นคนนี้แนะนำแล้วให้พ่อแม่แนะนำแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจสักทีหนึ่งนะคะและสมัยนี้คือคนค่อนข้างยุ่งกับงาน
อืม ค่ะ
สังคมก็จะแคบลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่จะเพิ่มตัวเลือกให้กับเรานะคะ
อืม
โดยเลือกคนที่มีอะไรคล้ายคลึงกับเราไม่ต้องไปเหมือนกับว่าลองดูแบบค่อยๆศึกษากันไปปรากฏว่าเราไม่ชอบสไตล์นี้นี่แล้วเราไม่รู้ว่าเขามีตรงนี้ตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะแต่ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างเปิดเผยแล้วก็มันก็เป็นถามว่า มีสกรีนระดับหนึ่งไหมมีนะคะเพราะว่ามันก็มีอย่างไรคือให้ลูกค้าอัปโหลดสำเนาบัตรประชาชนนะคะแล้วก็บางคน
ค่ะ อืม
เข้ามาที่บริษัทด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะใช้ตรงนี้อยู่ดีนะคะเพราะนั้นมันก็จะมีทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เป็น
อืมฮึ
choice ให้คนมากขึ้นด้วย
อืมแล้วอย่างเวลาสมมติว่าแนน request date ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนนสามารถคุยกับอีกคนเลยได้โดยตรงไหมคะว่าอยากเดทที่นี่
ค่ะ
เวลานี้
คุยกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะบอกเจ้าหน้าที่ว่า
ทุกอย่างจะต้องผ่านเจ้าหน้าที่ก่อน
ทุกอย่างทุกครั้งนะคะคือจะไม่มีลูกค้าสามารถติดต่อกันเองได้เพราะว่าเราต้องการเรื่อง
อือฮึ
privacy เกิดว่าคุณ request ไปแล้วอีกท่านหนึ่งไม่ได้ตรงจริงๆแล้วแค่สวยเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่อยากให้มีการรบกวนเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องดูว่าโอเคเขาเหมาะกันจริงๆนะเราถึงจะติดต่อให้แล้วก็จัดนัดออกเดทให้
อ๋อ อือฮึ แล้วพอไปออกเดทสถานที่เดทเลือกได้ไหมคะ
สามารถ เหมือนกับบอกเราได้แต่ว่าเราก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งค่ะว่ามันเหมาะสมไหม
ความปลอดภัย
ใช่แล้วก็ สะดวกกับทั้งคู่หรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าคนนี้บ้านอยู่บางแคคนนี้อยู่บางนาแล้วจะไปเดท
อือฮึ
บางแคอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็คง
เออ
คิดว่ามันไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ
พอได้เดทกันแล้วเนี่ยเราไปดูแลอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าซื้อแพ็กเกจไหนนะคะมันจะมี
อ๋อมีแพ็กเกจด้วย
ใช่ค่ะมันจะมีเป็นแบบว่าการตีได้แฟนนะคะกับการตีได้ออกเดทนะคะส่วนออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นการตีได้ออกเดทคือเราก็จะไม่เชื่อว่าลูกค้าได้เจอคนที่ชอบนะคะ
อ๋อฮะ
แล้วก็ได้ออกเดทกับคนที่เขาเลือกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตีเรื่องแฟนเนี่ยค่ะเราจะเหมือนกับดูแลแบบเป็นซูเปอร์
อือฮึ
VIP เลยนะคะว่าไปออกเดทเสร็จแล้วคุณมีการจีบกันหรือเปล่าจีบวิธีไหนนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดไม่ติดเพราะอะไรเราก็จะเชิญเขาเข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะแชร์กับ consultant แล้วก็ได้คำแนะนำที่แบบเป็น เหมือนกับซูเปอร์ VIP อะค่ะก็คือได้ทุกอย่างนะคะ
อ๋อ consultant นี่ก็ไม่ใช่แค่เพียงว่าจับ match ให้คนแบบเหมาะกันเท่านั้นแต่ว่าสมมติเป็นผู้ชายที่ ดีชาติตระกูลดีทุกอย่างดีแต่จีบผู้หญิงไม่เป็นอ่ะแบบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
ขอคำปรึกษาได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อค่ะก็คือเราก็จะมีการปรึกษาแบบอาจจะมีเบื้องต้นก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลองจีบดูแล้วแล้วปรากฏว่าจีบคนนึงก็ไม่ติดคนนี้ก็ไม่ติดเราก็ต้องมาดูแล้วว่าเขาทำอะไร
อืมเพราะอะไร
ใช่เขาทำอะไรผิดพลาดไปนะคะหรือว่ามีอะไรที่ปรับปรุงได้บางคนอาจจะจีบจริงจังเกินไปแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเฮ้ยจริงจังเกินไปไม่ท้าทายอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมี
อืม อืม อ๋อ
จังหวะหรือ
อ่าอ่า
อะไรที่มันเหมาะสมนะคะค่ะ
เออการจีบนี่มันก็ถ้าพูดตามลักษณะนิสัยจริงๆมันก็มีหลายแบบเนอะผู้หญิงเขาก็ชอบแบบว่ามาจริงจังเลยสิแบบฉันต้องการคู่แต่งงานนะคุณจริงจังหน่อยบางคนแบบเยอะจะตามไปไหนอะไรเยอะไปไหนก็คือต้องเนี่ยมีปกติปรึกษาเพื่อนใช่ไหมคะปรึกษาพี่น้อง
อืม
ครอบครัวเนอะนี่เรามีเขาเรียกว่ามืออาชีพอะมาให้เราปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
ได้ด้วย
ค่ะคือเนื่องจากที่ปรึกษาก็จะทราบโปรไฟล์ของทั้งคู่อยู่แล้วว่าเธอชอบผู้ชายแบบไหนแล้วก็ผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหนนะคะก็เลยทำให้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็บอกทิปต่างๆได้หรือว่าเช็คก็ได้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณหลังจากที่ออกเดทแล้วซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไงกับเราแต่ว่าที่ปรึกษาเขาก็จะทราบแล้วก็จะ
อืม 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 อืม
สามารถแจ้งได้
เออมีคำถามหนึ่งอ่ะแบบว่าคุณนิกกี้สมมุติว่า ผู้ชายคนนี้ดีจริงๆแล้วหรือผู้หญิงคนนี้ดีจริงๆแล้วอันนี้หลายคนถามเลยนะทำไมจะต้องมาใช้บริการแบบนี้ด้วยในเมื่อถ้าคุณเจ๋งจริงหรือว่าแบบโอเคจริงอะไรเงี้ยคุณ
อืม อือหือ อือหือ
นิกกี้ตอบว่าไง
ค่ะหมายถึงว่าโปรไฟล์ของเขาดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเขาดีอยู่ทุกอย่างทำไมต้องมาใช้บริการด้วยอะไรเงี้ย
โอเคค่ะคือเอาจริงๆก็คือคนที่เข้ามาใช้บริการเนี้ยอาจจะลองวิธีอื่นมาบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่พอลองแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่ ถึงแม้ว่าเราโปรไฟล์ดีนะคะคนที่เป็นโปรไฟล์ดีแบบอย่างทอมครูซอย่างเนี้ยมันก็ประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะคะเพราะฉะนั้นทางเราก็คือเหมือนกับเป็นแค่ตัวเลือกให้เขามากขึ้นให้เขาเจอคนที่ถูกใจได้เร็วขึ้นไม่ต้องไปเสียเวลาหาเองนะคะอย่างที่บอกไปคือคนเราอาจจะรู้จักคนจำกัดหรือว่าอาจจะรู้จักคนเยอะก็ได้แต่ว่าต้องเสียเวลาไปนั่งดูหรือว่าไปหาเองนะคะซึ่งบางครั้งมันก็เสียเวลาคนจริงๆแหละแล้วก็อาจจะผิดหวังเรื่องความรักนะคะ
อืม อ่ะค่ะ อือฮึ อืม อืม
ให้เลือกคนที่มันน่าจะใช่ตั้งแต่ต้นไปเลยมันจะดีกว่า
อือฮึนั่นเชื่อเลยว่าลูกค้าเข้ามาต้องมีแบบหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์มากอย่างเช่นที่บอกไว้มีการถามถึงแฟนเก่าด้วยอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเจ็บปวดจากความรักมาแบบอย่างมาก
ค่ะ อือฮึ
ไม่อยากจะมีใครอีกแล้วอะไรเงี้ยตรงนี้เรามีการ support ดูแลจิตใจเขาไหมคะว่าเฮ้ยเยียวยาอะไรเงี้ยมีการช่วยตรงนี้ด้วยไหม
เราก็มีการทำ coaching อะค่ะตอนแรกนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่สามารถ
อืม
move on ได้นะคะยังยึดติดกับในอดีตอยู่ซึ่งมันก็คงไม่
อืม
healthy สำหรับใครก็ตามนะคะ
ที่มาเจอเขาตอนนั้น
ใช่เราก็จะมีการทำ basic coaching กับลูกค้าให้เขาสามารถ move on ได้เพื่อที่ มันจะดีกับเขาเองอะค่ะเวลาที่เขาเจอคนใหม่ๆแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนั้นไปเพราะว่ายังยึดติดกับสิ่งเก่าๆอยู่ที่เราเจอบ่อยคือจะ
อืม
request โปรไฟล์แฟนเก่าแบบขอหน้าตาแบบนี้นะครับขอโปรไฟล์แบบนี้นะอาชีพนี้นะ
อ๋อๆ อืม
เป็นแฟนเก่า นะคะคือลูกค้าสไตล์เนี้ยแปลว่าเขายัง
ยึดติดอยู่กับแฟนเก่าอยู่เลย
ใช่เขาอยากได้แฟนเก่ากลับมานะคะก็เลยมาขอแฟนเก่ากับเราซึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นหน้าที่ของที่ปรึกษาที่จะต้อง
อืม
manage expectation ของลูกค้าให้ move on ให้ได้นะคะว่า
อืม อืม
มันเป็นแฟนเก่าแล้วอ่ะมันก็คงไม่กลับมาแล้วอะนะคะแล้วก็มันมีคนที่โปรไฟล์ดีกว่านี้หรือว่าอะไรที่มันตรงกับคุณมากกว่านี้คุณก็น่าจะลองเปิดโอกาสดูนะคะ
อืม อืม อืมแล้วอย่างเคสแบบเนี้ยมีไหมคะที่แบบว่าประสบความสำเร็จกับคนใหม่จากที่แบบ move on ไม่ได้เลยแบบว่าอยากได้ตาประมาณเนี้ยแบบทำงานแบบเนี้ยแหละแต่สุดท้ายแล้วอุ๊ยเลิศ
อือหือ ค่ะมีค่ะ คือมันก็จะหนัก consultant นิดนึงนะคะในตอนช่วงที่
อืม
pitch profile แต่ถ้าเกิดว่า consultant เก่งพอแล้วก็สามารถแนะนำให้เขา move on ได้เนี่ยลูกค้าก็จะได้ประโยชน์จากสูงสุด
อืม อะฮะนั่นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราที่เป็นบริษัทแบบนี้ทำให้ลูกค้าได้ด้วยคือเขาสามารถ
ค่ะ อืม
go on ต่อไปได้เนาะบางคนแบบจิตตก
อืม ใช่
มีไหมคะแบบมาจิตตกเลยแบบ
ว่า
ฉัน fail ชีวิต
ทิชชู่ที่นี่ซื้อเยอะมากเลยค่ะ <laughs> มานั่งร้องไห้เนาะ
มีคนร้องไห้ด้วยเหรอ
<laughs> เยอะ <laughs> คิดถึงแฟนเก่าเพิ่งเลิกมาเพิ่งหย่ามาโอ้สารพัดค่ะ
อืม เออจริงๆเพิ่งเห็นประโยชน์ตรงนี้
แต่คือบางเรื่องมันก็ บางเรื่องมันก็เศร้าจริงๆนะคะเราก็เข้าใจลูกค้าจริงๆไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใช่
อืม ไม่ใช่ตลกนะอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบจริงจังสำหรับเขามาก
ใช่ใช่ค่ะ
แต่บางคนมาแล้วนอกจากว่าจะได้คู่ชีวิตหรือไม่ได้ก็ตามเถอะแต่อย่างน้อยคุณมาคุณได้เจอกับคนคนหนึ่งบางทีนะคุณผู้ชมแนนรู้สึกเองเลยนะว่า
อืม
เราปรึกษากับคนใกล้ชิดเนี่ยบางทีมีเรื่องที่เราไม่กล้าพูดมากกว่ากับการพูดกับคนที่ไม่รู้จักเราซะอีก
อืม
กับคนหน้าใหม่ๆเราจะกล้าแบบเหมือนจะกล้าเปิดเผย
ใช่
เพราะในสังคมชีวิตเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาไง
จริง อืม
ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณก็ได้ที่ปรึกษาคนใหม่
ค่ะ ใช่แล้วหลายอย่างเวลาที่คุยกับเพื่อนเนี่ยเราจะไม่กล้าบอกนะคะแต่ว่าพอมาที่ปรึกษาแล้วคือไหนๆเราก็จ้างเขาให้หาแฟนให้แล้วเราก็จะบอกไปเต็มที่เลยว่าเราจริงๆอยากได้อะไร
อืม อ่ะ อืม
นะคะคือก็จะไม่มีการกักไว้
ค่ะ
กับบริษัทก็
อ่ะจริงๆอยากให้เปิดหน้าหนึ่งรอไว้เลยนะคะคือเป็นหน้านี้เข้าไปดูเว็บไซต์ชอบมากคือเป็นลูกค้าเขามาบอกว่ามีความสุขมากได้แต่งงานเรียบร้อยแล้ว
ก็น่าสนใจ อืม อ
มีความรักืต่อกันตอนนี้ดีมากๆขอบคุณ
ม
MeetNLunch อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คู่ที่ประสบความสำเร็จคุณนิกกี้
ค่ะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ7 ปีที่ผ่านมานี้เรามีคู่สำเร็จไปแล้ว400คู่นะคะ
โอ้
ค่ะ
400คู่สำเร็จหมายถึงว่าได้แต่งงานเลยไหมคะหรือว่าเป็นแฟนกัน
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นคู่แต่งงานนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ได้แบบจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม อยู่ด้วยกันมีความสุข
สมัยใหม่ใช่
บริการหลังการขายถึงขนาดที่ว่าแต่งงานหรือว่า wedding ไปแล้วเนี่ยก็ยังจะไปดูแล take care อะไรยังมีอยู่ไหม
จริงๆเรายังไม่ได้เน้นตรงนั้นนะคะเพราะว่าปัจจุบันลูกค้าที่เป็นโสดเข้ามามันก็เยอะมาก
แปลว่าคุณนิกกี้ก็มีมองเหมือนกันใช่ไหมคะว่าอยากจะไปทำ
ที่จะต้องดูแล
after ตรงนั้นด้วยไหมแบบว่าไปคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นหมายถึงเรื่องงานแต่งงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
งานแต่งงานคือเราคิดว่าตลาดในเมืองไทยมัน saturate มากนะคะมีคนทำ
อืม
wedding studio หรือว่าการจัดอีเวนต์พวกนี้เยอะมากอยู่แล้ว
อืม
เราไม่อยากจะไปเน้นตรงนั้นเราอยากจะเน้นเรื่องการแนะนำคนให้เจอกันมากกว่า
ก็คืออยากทำให้ด้านใดด้านหนึ่งดีไปเลยไม่อยากไปกระจายอะไรเยอะมากมาย มีคู่แต่งงานที่ คบไปเรียบร้อยแล้วกลับมาขอบคุณคุณนิกกี้แบบว่า
อ๋อมีค่ะเยอะค่ะ
ความสุขมันคือตรงนี้ไหมคุณนิกกี้สำหรับการทำธุรกิจตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะเวลาที่ลูกค้าเขียนอีเมลมาบอกว่าเนี่ยรู้เปล่าว่าเพิ่งขอแฟนแต่งงานไปขอบคุณมากเลยคือเขาไม่นึกว่าเขาจะได้วันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกแบบเออมันดีเนาะมันมากกว่าการเป็นธุรกิจนะ
อืม
ที่เราทำให้
นี่คือความสุขทางใจที่คุณนิกกี้ก็ได้รับมาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมมาขออนุญาตคุณนิกกี้ไว้เดี๋ยวจะมานั่งคุยกันสบายๆบ้างอยากจะรู้จักผู้หญิงคนนี้ในฐานะของ ผู้หญิงคนนี้ที่ไม่ใช่ CEO บ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยคนเราที่จะสามารถทำธุรกิจได้แนนบอกเสมอแนนเชื่อว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดคุณอาจจะมองแต่ภาพธุรกิจของเขาว่าเขาก็สามารถทำธุรกิจได้เติบใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าเขามีการบริหารจัดการการ management ที่ดีแต่จริงๆมันอยู่ที่เราด้วยยิ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับบริการแบบเนี้ย
อืม
มันสำคัญมากว่าตัวบุคคลที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเขาเป็นคนยังไงขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเป็นช่วงสุดท้ายของรายการคุณผู้ชมรอติดตามกันค่ะ
อืม